สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆห้องอนุบาลสองทับหนึ่งทุกคนเลยค่ะ พบกับคุณครูแหม่มนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องใหม่ที่เราจะเรียนรู้กัน คือหน่วยเรียนรู้ที่มีชื่อว่า บ้านของฉัน เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ บ้านของฉัน ใช่แล้วค่ะ เป็นหน่วยเรียนรู้ในเรื่องบ้านของฉันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบ้านนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ ครูแหม่มก็อยากชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ประกอบเพลง บ้านของฉันค่ะ เดี๋ยวเราฟังเพลงบ้านของฉัน และเราช่วยกันคิดท่าทางไปตามเพลงด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวประกอบเพลงบ้านของฉันกันเลยค่ะ
บ้านฉันมีนกกระจอกส่งเสียงจอกจอกอยู่บนชายคา บ้านฉันมีแมวมีหมา มีปลาในตู้กระจก บ้านฉันนั้นชอบเลี้ยงนก บ้านฉันนั้นชอบเลี้ยงนก มันบินพ้นหกไป มา บ้านฉันมีดอกไม้สวย บ้านฉันมีกล้วยไม้ป่า บ้านฉันมีบ่อเลี้ยงปลาตอนเย็นกลับมาช่างเพลินใจ พวกเรา ทุกคนมีความสุขล้นที่บ้าน ล้างจานช่วยแม่ทำงาน ล้างจานช่วยแม่ทำงานเราต่างชื่นบานที่บ้านของเรา
ยังไงบ้างคะเด็กๆกับเพลงบ้านของฉัน เอ๊ะ ในเพลงบ้านของฉันมีอะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆช่วยตอบหน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีนก มีปลา มีแมว มีหมา และก็มีดอกไม้นั่นเองค่ะ และบ้านของเด็กๆล่ะคะ มีอะไรบ้าง อาจจะมีสัตว์เลี้ยงต่างๆมีต้นไม้ มีดอกไม้ แล้วก็มีครอบครัวที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ วันนี้เรื่องที่หนึ่งที่เราจะเรียนรู้กันคือเรื่อง บ้านของฉัน เอ๊ะ เด็กๆบอกได้ไหมคะว่าบ้านคืออะไร ติ๊กตอก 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 ใช่แล้วค่ะ บ้านคือที่อยู่อาศัยของบุคคลในครอบครัวนั่นเองค่ะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ไว้เป็นที่นอนหลับพักผ่อนกันในครอบครัวค่ะ บ้านมีหลายแบบนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ตึกแถว อพาร์ตเมนต์ หรือคอนโดมิเนียมค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ประโยชน์ของบ้านกันนะคะเด็กๆ ประโยชน์ของบ้านข้อที่หนึ่ง เมื่อมีฝนตก พายุฝนมา เราสามารถหลบฝนอยู่ในบ้านได้ค่ะ ป้องกันไม่ให้เราเปียกฝนนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของบ้านข้อที่สอง เมื่อมีอากาศร้อน ข้างนอกแดดแรงมากเลย เราก็หลบฝนอยู่ในบ้าน เปิดแอร์ เปิดพัดลมจะทำให้เรารู้สึกสบายขึ้นค่ะ ประโยชน์ของบ้านข้อที่สาม เมื่อมีลมกันโชก หรือว่าฤดูฝนมีลมหนาวมา เราก็อยู่ในบ้านได้ ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นนั่นเองค่ะ บ้านทำให้เรารู้สึกปลอดภัยค่ะเด็กๆ ป้องกันอันตรายของบุคคลในครอบครัวของเรานะคะ ป้องกันอันตรายของสิ่งของสิ่งของมีค่าต่างๆ เด็กๆอย่าลืมล็อกประตูบ้านปิดหน้าต่างบ้านด้วยนะคะ นี่ก็คือความหมายของบ้านและก็ประโยชน์ของบ้านนั่นเองค่ะ กิจกรรมบูรณาการวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำว่าบ้าน บ้านคือที่อยู่อาศัยของบุคคลในครอบครัวของเราค่ะ บ้านภาษาไทยใช้พยัญชนะต้นตัวอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ คือตัวบอใบไม้ เดี๋ยวเด็กๆพูดคำว่าบ้านตามคุณครูนะคะ บอใบไม้ สระอา นอหนู ไม้โท อ่านว่า บอ อา นอ บานไม่โท บ้าน เก่งมากค่ะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าบ้าน เดี๋ยวเด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าบ้าน อ่านว่า
House. House.
มีตัวอักษรอะไรบ้างเอ่ย H O U S E อ่านว่า
House.
แปลว่าบ้านค่ะ กิจกรรมบูรณาการวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้รูปทรงเลขาคณิตกันค่ะ รูปทรงนี้ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย คือรูปทรงอะไรคะ เก่งมากค่ะ คือรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสภาษาอังกฤษคือ
Square.
ลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ มีสี่มุมค่ะ และมีด้านทั้งสี่มุมยาวเท่ากันนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆเคยเห็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ที่สิ่งของอะไรบ้างคะ เห็นจากบ้านใช่ไหมคะ ตัวบ้านนั่นเองค่ะ หรือว่าหน้าต่างบ้าน หรือของเล่นต่างๆที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือว่าโต๊ะที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ นี่ก็คือรูปทรงเลขาคณิตที่ชื่อว่า รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหาในวันนี้ด้วยนะคะ การบ้านในวันนี้นะคะ
การบ้านวันน
คุณครูก็ฝากเด็กๆทำหนังสือบุคคลและสถานที่รอบตัวเด็ก
ี้ฝากเด็กๆทำหนังสือ ภาษาพาเพลิน ในหน้าที่ สิบเจ็ดค่ะ
ในหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็มีใบงานในเรื่องบ้านของฉัน ให้เด็กๆวาดภาพบ้านตามจินตนาการนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำการบ้านกัน คุณครูจะชวนเด็กๆทบทวนอ่านหนังสือภาษาไทยสระอูในหน้าที่ สิบสาม ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆหยิบหนังสืออ่านภาษาไทยขึ้นมา แล้วก็เตรียมหนังสือการบ้าน เตรียมดินสอยางลบ และก็สีไม้ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ฝึกอ่านคำต่อไปนี้ กออูกู จออูจู ดออูดู ตออูตู บออูบู ปออูปู ออูอู ขออูขู ฉออูฉู ถออูถู ผออูผู ฝออูฝู สออูสู หออูหู คออูคู งออูงู ชออูชู ซออูซู ทออูทู มออูมู พออูพู ฟออูฟู รออูรู วออูวู ถออูถู ขออาขา ถูขา ปอรออาปลา ทออูทู ปลาทู หอมออาหมา จออูจู หมาจู ถออูถู ขออาขา ถูขา รออารา หออูหู ราหู รออูรู หออูหู รูหู รออูรู ปออูปู รูปู ดออูดู ดออีดี ดูดี ดออีดี งออูงู ดีงู ปออูปู นออานา ปูนา หออูหู ลออาลา หูลา ตออาตา ชออูชู ตาชู คออูคู นออานา คูนา บออูบู ดออูดู บูดู ปอรออาปลา ทออูทู ปลาทู คำศัพท์ที่หนูคุ้นเคย อ่านคำศัพท์ตามครู เขียนรูปวงกลม ล้อมรอบคำที่ชอบหนึ่งคำ และตัดพยัญชนะและสระของคำนั้นมาติดในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง เดิน นอน วิ่ง กิน เด็กๆชอบคำไหนวงกลมหนึ่งคำนะคะ ตัวอย่างคุณครูชอบคำว่าวิ่ง วงกลมคำว่าวิ่ง ตัดกรรไกรคำว่าวิ่ง เสร็จแล้วเด็กๆทากาวด้านหลัง แปะลงไปที่ช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆชอบคำไหนเด็กๆเลือกคำที่ชอบได้เลยนะคะ ใบงานหน่วย บ้านของฉัน เขียนตามรอยปะ วาดภาพบ้านตามจินตนาการ และระบายสีให้สวยงาม เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะ เสร็จแล้ววาดภาพบ้านของฉัน ตามจินตนาการของเด็กๆ และระบายสีให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมประเมินให้คะแนนดาวตัวเอง สาม ดาว และให้คุณพ่อคุณแม่ให้คะแนนดาวด้วยนะคะ เขียนชื่อของเด็กๆ และตามรอยเส้นปะห้องอนุบาล สองทับหนึ่ง ค่ะ
ในวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องบ้านของฉัน เรียนรู้ความหมายของบ้านและประโยคของบ้านกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหากันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านใบงานบ้านของฉันที่คุณครูฝากให้เด็กๆทำ ทำเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูประเมินให้คะแนนดาวเด็กๆในไลน์กลุ่มนะคะ ส่งกันมาเยอะๆนะคะ คุณครูรอให้คะแนนดาวอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ